เหงาใจ ซึมเศร้า เบื่อหน่ายชีวิต อย่าปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านี้อยู่กับเรานานนะครับ ชวนรุ่นใหญ่วัยเกษียณมาสร้างความสุข ค้นพบพลังใจในทุกวันครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพลังสุขภาพวัยเก๋าครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่อาจมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุหลายท่าน นั่นก็คือสุขภาพใจครับ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับ เบื่อหน่ายไม่ค่อยมีกำลังใจ ไม่อยากทำอะไรเลย หรือบางทีก็รู้สึกเศร้า เหงา โดดเดี่ยว ทั้งที่อยู่ท่ามกลางผู้คน ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่จะหายไปเองนะครับ จริงๆ แล้ว ภาวะเหงา ซึมเศร้า หรือเบื่อหน่ายชีวิตในผู้สูงวัยนั้น พบบ่อยกว่าที่คิดนะครับ และมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเพียงอารมณ์ปกติของคนแก่ ซึ่งหากปล่อยทิ้งไว้ อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพกายตามมาได้เช่น กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ภูมิคุ้มกันต่ำลง หรือแม้กระทั่งเพิ่มความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง และที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้เราไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายครับ วันนี้เราจะมาปลุกพลังใจและค้นพบความสุขในทุกวันของท่านรุ่นใหญ่วัยเกษียณว่าทำไมความรู้สึกเหล่านี้ถึงเกิดขึ้นบ่อยในวัยนี้ และมีวิธีดูแลหัวใจอย่างไร เพื่อให้ทุกท่านสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีพลังกายและใจที่เข้มแข็งครับ เหงาใจ ซึมเศร้า เบื่อหน่ายชีวิต ทำไมหัวใจของผู้สูงอายุจึงเปราะบาง ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจถึงสาเหตุที่พบบ่อย ที่ทำให้พี่ๆวัยอาวุโส ต้องเผชิญกับปัญหาทางอารมณ์และจิตใจกันครับ การเปลี่ยนแปลงบทบาทและสถานะทางสังคม เกษียณอายุ การยุติบทบาทการทำงานที่เคยทำมาทั้งชีวิต อาจทำให้รู้สึกเคว้งคว้าง ขาดเป้าหมาย และคุณค่าในตัวเอง ลูกหลานเติบโต แยกย้าย เมื่อลูกหลานมีครอบครัวของตัวเอง และต้องแยกไปอยู่ อาจทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวและเหงา การสูญเสียบุคคลที่อันเป็นที่รัก ไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิต เพื่อนสนิท หรือญาติสนิททำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจอย่างรุนแรง และอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้ ปัญหาด้านสุขภาพกาย โรคเรื้อรัง การเจ็บป่วยด้วยโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ หรือโรคที่ทำให้ร่างกายทรุดโทรมลง เช่น อัมพฤกษ์ อัมพาตทำให้ผู้สูงวัยรู้สึกท้อแท้ หงุดหงิด หรือเป็นภาระ อาการเจ็บปวดเรื้อรัง การปวดตามร่างกายอย่างต่อเนื่องทำให้คุณภาพการนอนลดลง และส่งผลต่ออารมณ์ การเปลี่ยนแปลงทางสมอง สารเคมีในสมองบางชนิดที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์อาจลดลงตามวัย หรือจากโรคบางชนิด ปัจจัยทางเศรษฐกิจและสังคม ความกังวลเรื่องการเงิน การมีรายได้ลดลง หรือค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่เพิ่มขึ้น อาจสร้างความเครียดและความกังวล ขาดกิจกรรมทางสังคม การไม่ได้ออกไปพบปะผู้คน ทั้งกิจกรรมร่วมกันกับอื่นทำให้รู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว คลายล็อกไขปัญหาอาการปวดหลังให้กลับมานั่งเดินยืนได้อย่างสบาย มาถึงช่วงสำคัญแล้วครับ ผมมี 5 เคล็ดลับเด็ด ๆ ที่จะช่วยให้พี่ๆ ผู้สูงวัยสามารถสร้างความสุขและค้นพบพลังใจในทุกวันครับ 1. เปิดใจ หาเพื่อน เข้าร่วมกิจกรรมสังคม ไม่โดดเดี่ยว ไม่อ้างว้าง การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ช่วยให้รู้สึกมีคุณค่าและลดความเหงาได้ครับ เข้าร่วมชมรมหรือกลุ่มผู้สูงอายุ เช่น ชมรมออกกำลังกาย ชมรมทำบุญ ชมรมดนตรี หรือชมรมอื่น ๆ ที่ตรงกับความสนใจ ใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนฝูง พูดคุย โทรศัพท์หากันบ่อยๆ หรือนัดหมายออกไปเที่ยว ทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นอาสาสมัคร การได้ช่วยเหลือผู้อื่น หรือทำประโยชน์เพื่อสังคม ช่วยให้รู้สึกมีคุณค่า และเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เรียนรู้การใช้เทคโนโลยี เช่น โทรศัพท์วิดีโอคอล เพื่อพูดคุยกับลูกหลาน หรือเพื่อนฝูงที่อยู่ห่างไกล 2. ออกกำลังกายให้ร่างกายได้ขยับ สุขภาพกายดี สุขภาพใจก็ดีตามนะครับ การออกกำลังกายไม่เพียงแต่ดีต่อร่างกาย แต่ยังช่วยหลั่งสารแห่งความสุขเอนโดรฟินด้วยนะครับ เลือกกิจกรรมที่เหมาะสม เช่น เดินเร็ว รำไทเก๊ก โยคะ เต้นแอโรบิกเบาๆ หรือกายบริหารง่ายๆ ทำเป็นประจำ อย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน 3-5 วันต่อสัปดาห์ หรือตามคำแนะนำของหมอ ออกกำลังกายในที่โล่งแจ้ง การได้รับแสงแดดอ่อนๆ ในตอนเช้า ช่วยให้ร่างกายสร้างวิตามินดี และช่วยลดภาวะซึมเศร้าได้ 3. ทำกิจกรรมที่ชอบและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เติมเต็มความสุข ไม่มีวันเบื่อ การได้ทำในสิ่งที่รักและค้นพบสิ่งใหม่ๆ ช่วยให้ชีวิตมีสีสัน หรือฟื้นงานอดิเรกเก่าๆ ที่เคยชอบทำแต่ไม่มีเวลา เช่น เย็บปักถักร้อย ทำอาหาร อ่านหนังสือ หรือฟังเพลง เรียนรู้สึกใหม่ๆ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เช่น เรียนภาษาใหม่ เล่นดนตรี วาดรูป ทำสวน หรือเรียนรู้การใช้สมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ ท่องเที่ยวหรือเดินทาง หากร่างกายเอื้ออำนวย การเปลี่ยนบรรยากาศช่วยให้จิตใจแจ่มใสขึ้นได้ครับ 4. ดูแลสุขภาพกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ ปัญหาทางกายลดลง ใจก็เบิกบาน ปัญหาทางกายมักจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพใจ เช่น กินอาหารที่มีประโยชน์ เน้นอาหารที่หลากหลาย ครบ 5 หมู่ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารเพียงพอ โดยเฉพาะวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการทำงานของสมองและอารมณ์ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อคืน หากมีปัญหานอนไม่หลับ ควรปรึกษาแพทย์ จัดการโรคประจำตัว ควบคุมโรคเรื้อรังต่างๆ ให้อยู่ในภาวะปกติ เพื่อลดผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจ ตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อค้นหาและป้องกันปัญหาสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆ 5. ปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ เมื่อความรู้สึกเหล่านี้เริ่มคุกคามชีวิต หากความรู้สึกเหงา ซึมเศร้า หรือเบื่อหน่ายชีวิตรุนแรงขึ้น จนกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน หรือกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ควรรีบไปปรึกษา พูดคุยกับลูกหลาน คนใกล้ชิด หรือเพื่อนที่ไว้ใจ การได้ระบายความรู้สึกออกมา เป็นก้าวแรกที่สำคัญ ปรึกษาแพทย์ เพื่อวินิจฉัยหาสาเหตุที่แท้จริง แพทย์อาจประเมินภาวะซึมเศร้า หรือตรวจหาโรคทางกายที่ซ่อนอยู่ พบนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ หากแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นภาวะซึมเศร้า หรือมีปัญหาทางจิตใจที่ต้องได้รับการดูแล ผู้เชี่ยวชาญจะสามารถให้คำปรึกษา หรือแนะนำการรักษาที่เหมาะสมได้ เช่น การบำบัดหรือการใช้ยา สรุปส่งท้าย จะเห็นได้ว่า ความเหงา ซึมเศร้า หรือเบื่อหน่ายชีวิตในผู้สูงอายุ ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องยอมจำนนครับ แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างความสุขและค้นพบพลังใจได้ในทุกวัน เพียงแค่เราใส่ใจดูแลตัวเองทั้งกายและใจ ตั้งแต่การเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม การออกกำลังกาย การทำกิจกรรมที่ชอบ การดูแลสุขภาพกาย และการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเมื่อจำเป็นครับ การที่เรามีพลังใจที่เข้มแข็ง จะช่วยให้เราสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในชีวิตได้อย่างมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยใดก็ตาม และสามารถใช้ชีวิตในวัยเกษียณได้อย่างเต็มที่ มีความสุขกับทุกนาทีของชีวิตครับ อย่าปล่อยให้ความเหงาหรือความเศร้ามาช่วงชิงความสุขจากเราเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติม หรือแหล่งสนับสนุนด้านสุขภาพใจ ผมได้รวบรวมข้อมูลและข้อแนะนำไว้ในส่วนท้ายของบทความนี้ครับ รับรองว่าคัดสรรมาอย่างดี เพื่อหัวใจที่เข้มแข็งของทุกท่านครับ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ หวังว่าข้อมูลที่ผมนำมาฝากจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีพลังสุขภาพผู้สูงอายุที่ใจเข้มแข็ง สดใส และมีความสุขในทุกวันครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของรายการ พลังสุขภาพวัยเก๋า สวัสดีครับ